สวัสดีครับก็อยู่กับสาวถ้ำนะครับท่านผู้ชมgoodbet711รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีห้ามลอกแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ50กดครับท่านผู้ชมไปก่อนเลยเผื่อมันลงเอง โอ้ย3ตัว3ตัว2เปิดติดเลยท่านผู้ชม3ตัว บ้าไปแล้ว มาดูว่าจะลงเองให้เราหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม50กด สวย A3 13ไหม ไม่ได้13ครับท่านผู้ชม ลงทีนี้แค่3ตัว3ตัวนะ10ทีครับ แล้วก็เคแถวหนึ่ง สวย ไม้แรกต้องไปแล้วล่ะท่านผู้ชม ลุยครับกับไม้แรก 1K scatter 4ตัว ลงยากจริงนะเนี่ย ลุยดูนะครับ1เปิดว่าวไป ว่าวไป2เปิด โอเคไหลหรือเปล่าท่านผู้ชม6เปิดครับ นั่นไง4เปิดเอาเรื่องหรือเปล่าโอ้โห13สวย สวยครับรอดเลย รอดเลยครับ13อีกที รอดท่านผู้ชมยังไงก็รอดแล้วล่ะทีนี้ J3 สวย2เปิดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ท้ายที่สุด อ๋อ แยกย้ายครับท่านผู้ชม หวานเจี๊ยบแบบเบาๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ